สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้มาอัปเดต เกี่ยวกับ ช่วงนี้นะครับพี่น้องช่วงเขาหน้าหนาวครับพี่น้อง ช่วงเขาหน้าหนาวนี่ ระวังให้ดีครับ สิมีอยู่สองสามอย่างครับ ที่ห้ามป้องกันครับพี่น้อง ช่วงหน้าหนาวนี่ อันดับแรกก็ราน้ำค้างราสนิมครับพี่น้อง ราน้ำค้างราสนิม ป้องกันเพี้ยไฟไรแดงเกิดจักจั่น อันดับต่อไปกันไรแดงครับพี่น้องไรแดงนี่ <coughs> พี่น้องก็สิเข้าใจว่า ปะใบใบยางโลนจังสิมีไรแดงบ่แม่นเด้ครับพี่น้อง ถ้าไรแดงนี่ อากาศ แดดจัด ร่มนี่นะครับอากาศแดดจัดหลังจากฝนหมดนะครับพี่น้อง ไรแดงสีขาวใบแก่เลยครับพี่น้องใบ ตัวนี้ก็สำคัญครับพี่น้องเอาป้องกันไว้ อืม ถ้าฉีดป้องกันไว้ อย่าให้มันเข่าครับพี่น้องถ้ามันเข่าแล้วมันก็ พี่น้องก็ถามว่ายานั่นยานี่แต่ว่าถ้ามันเข่าแล้ว ยาดีๆก็บ่ค่อยอยู่เลยครับพี่น้องมันเข่าไปแล้วนะ เดี๋ยวสิมีตัวอย่างต้นมันเข่าอยู่ดอกพี่น้องให้เบิ่ง สำหรับไรแดง เอาป้องกันไว้ ดีกว่าครับพี่น้องอย่าให้มันเข่า เข่าแล้วมันเอาบ่ทันครับพี่น้อง คืออยู่สวน กะอยู่นี่ก็ เป็นสวนของเจแหม่มครับกันแนะนำให้ใส่ตลอดครับพี่น้อง แนะนำให้ใส่ตลอดบองให้ป้องกันนะครับพี่น้อง ว่า มันเข่าแล้วมันสิแก้บ่หายครับพี่น้องเดี๋ยวเสร็จแต่พี่น้องเบิ้ง ถ้าไรแดงเข่าพี่น้องใบมันสิเป็นจังไดครับพี่น้อง นี่ครับต้นหนึ่งเข่าไฟนี่ครับพี่น้อง นี่เวลาพ่นอาจสิพ่นบ่รอบนะครับพี่น้องเพิ่นจ้างคนมาพ่น นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ปัญหาไรแดงครับพี่น้อง นี่ นี่เบิ่งแล้วครับพี่น้องไรแดงเข่า ใบสีมนๆครับ มนออกหลอกได้ครับนี่ใบสีมนๆครับมันสีรูดน้ำเลี้ยงใบแก่ครับนี่พี่น้อง นี่ถ้ามันลักษณะแบบนี้เข่านี่ไปแล้วนี่ นี่ถ้าเข่าหนักๆครับ ใบสีขาวเออเตอร์เลยครับบ่มีสี แล้วก็มาด้วยน้ำราสนิมราน้ำค้างมาน้ำกันครับพี่น้องนี่แหละ ไรแดงนี่สำคัญแน่ครับ แดดจัดๆนี่ ไปเร็วครับพี่น้อง ไรแดงเลยครับพี่น้องนี่แหละ นี่นี่ปัญหาไรแดงครับ ราสนิมพร้อมครับ ไฟนี่นี่ต้นนี่เขาไฟนี่ครับพี่น้อง เขาไฟอีกไฟนี่ครับพี่น้อง ปัญหาต่อไป ตัวนี้ไรแดง ให้ดีกับสีด พวกไรแดงครับควบคุมไข่ไว้ในตัวครับพี่น้อง มันสิมียาพวกควบคุมไข่ไว้นำครับบ่ปีนี้ยะยะยะสิคือเก่าครับพี่น้อง ทุเรียนถาบ่ได้ครับ ถ้าใบแก่มาบางครั้งเขาฉีดเพียจักจั่น ฉีดเพียจักจั่นเท่ากับฉีดกันไรแดงนำครับนี่เป็นบ่เขาแบบ เขาแบบถือว่าหลายเลยครับใบแบบนี้ครับ ใบมันสิบ่เขียวเข้มนะครับใบขาวๆเต๋อๆนะครับพี่น้อง นี่ครับไรแดงเขาคือกันครับนี่นี่ละเบิ่งได้เสียเบิ่งไกลๆครับมืดๆชัดๆนี่เลยครับพี่น้องไรแดงเขา ใบสิเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง ใบสีออกซ่าๆขาวๆใบบ่เข้มดอก นี่ปัญหาไรแดงครับ สำหรับ เขารักษาใบอ่อนมาจากเพียจักจั่น เขาก็จะให้มาผาดกับไรแดงด้วยครับพี่น้องนี่ละ ฉีดป้องกันไว้ ถ้ามันเข้าแล้วสีมันก็ บ่ท่านนะครับบ่อยู่นะครับเขาก็ป้องกันใบใหม่ครับพี่น้อง ใบที่บ่ในขาว ถ้าลักษณะแบบนี้ก็ ฉีดอยู่แต่ว่ามันกับใบมันเข่าใบไปแล้วนะครับพี่น้องนี่ ดูดน้ำเลี้ยงไปแล้วใบข้อขาวไปแล้วนี่นี่ นี่แหละปัญหาไรแดงครับพี่น้อง ว่าหันให้พี่น้องเบิ้งไรแดงไปแล้วด้วยครับพี่น้องบานต่อไปใส่เบิ้งราสนิมครับพี่น้อง ป้องกันครับพี่น้อง ราสนิมนี่ป้องกันได้ครับพี่น้องถ้ามันเข่าละกะบ่อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับถ้าเดี๋ยวใส่เบิ้งพี่น้องนี่ถ้าใบมันเขียวๆสินี่เขาเอิ่นไรแดงบ่มีเลยครับพี่น้อง อืมถ้าได้แดงนี่สิเข่าด้านแดดๆจัดเลยครับพี่น้อง พยายามฉีด พยายามพ่นนะครับเวลาพ่นพ่น พ่นยาเลยครับ ผมแนะนำให้พ่นรอบด้วยครับพ่นรอบช่วงพุ่มรอบใบเลยครับให้ ให้ถูกทุกใบ เวลาพ่นยาครับ พวกฮอร์โมนอาหารเสริมบ่ปานใดครับสำคัญนี่เวลาพ่นยาครับ ทุกยาเลยนะครับพี่น้องพ่นรอบเลยครับให้เปียกเลย เปียกทุกใบแห้งดีครับถ้าพ่นยานี่ คือการพ่นยากับพ่นฮอร์โมนมันต่างกันครับ เพราะว่าพ่นฮอร์โมนมันพ่น ยามมื้อเช้าพ่นยาพ่นแมลงครับ การพ่นยานี่ชื่อว่าสวนใน คืออยู่สวนนะครับบ่ต้องว่าสวนปืนนะครับคืออยู่สวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ พ่นยาเก็บสี่ร้อยลิตรครับ สองถังเก็บหมดแต่ว่าพ่นฮอร์โมนนี่ถังเดียวครับ ถังเดียวก็เก็บบ่เบิดครับนี่คือการพ่น เพราะว่าพ่น พ่นฮอร์โมนเขาสิฉีดเข้าใต้ใบถือแน่ซ้ำได้ซ้ำหนึ่งมันก็ได้กินแต่ว่ายานี่ถ้าบ่ถือใบด้านใดด้านหนึ่งนี่อันตรายเลยครับพี่น้องนี่เห็นบ่ครับพี่น้อง แต่เบิ่งคักๆตัวนี้เขาแห้งครับ นี่ทั้งราสนิมทั้งราน้ำค้าง ทั้งทั้งไรแดงครับม้วนออกโลกเลยครับพี่น้องนี่ เขาแบบคักได้เลยครับพี่น้องนี่ นี่เขาแบบเขาแบบคักนี่ ยอดมันออกมาใหม่เขาก็ต้องรักษายอดบ่อนให้ได้ครับนี่ เห็นบ่พี่น้องถ้าไรแดงเข่าหลายๆแบบนี้ถ้ายอดออกมาเนี่ยเขาต้องรักษาเพียจักจั่นเพียไฟให้ได้ต่อไป ในกรณีแบบนี้เวลาเขาปุ๋ยพ่นครับบ่แม่นแต่พ่นแต่เพียจักจั่นครับ พ่นคู่กันเลยครับ เพียจักจั่นเพียไฟไรแดงควบคุมไข่ไปนำครับพี่น้องนี่เห็นบ่เข่าด้านนี่ครับ เข่าแบบนี้ถือว่า หลายครับนี่ ต่อไปต้องพ่นให้อยู่ครับพ่นให้รอบ ตรงใบเพราะว่าสวนนี่ การแต่งกิ่งแต่งงาก็ยังมันแล้วนะครับพี่น้องสวนนี่ทุเรียนสองปีกว่า การเทคนิคแต่งกิ่งกะ แต่แต่งให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกแต่ว่ากั นี่ละสวนสีแต่งเป็นตัวอย่างครับ ปุ๋ยระบบน้ำระบบน้ำก็เป็นสปริงเกอร์สามหัวครับทุเรียนมันสองปี นี่ ปีแรกอาจจะใส่อยู่สองหัวก่อนครับ ถ้าหนาแรงมันบ่พอก็จังใส่เป็นสามหัวนะครับพี่น้อง นี่ละ การ สิใส่ระบบน้ำครับพี่น้อง ทุเรียนนี่ถ้าทุเรียนในปีสองปีแล้วต้องเพิ่มเป็นหัวน้ำเป็นสองหัวถึงสามหัวครับพี่น้อง นี่ครับ ห่างต้นเมตรห้าสิบนะครับตัวอย่างแปลงนี่ครับ สปริงเกอร์ปีที่สอง ห่างต้น มาจากโคนต้นมาห่าง เมตรห้าสิบถึงถึงเมตรเจ็ดสิบแล้วแต่ครับแล้วแต่สูตรตามสวน แต่สวนซองเกษตรทฤษฎีใหม่นี่ สิเอาเมตรห้าสิบไปถึงสองเมตรแล้วแต่ครับพี่น้อง นี่ละ สวนนี่ วันนี้เอาปัญหาหลัก ของทุเรียน หลังจากเขารักษาใบอ่อนแล้ว ถ้าหนาวมาร่มมานี่แดดจัดนี่ครับ ปัญหาต่อไปกันนี่แหละครับไรแดง กับราน้ำค้างเพราะว่าช่วงนี้ ศุกร์เสาร์นี่ตามกรมอุตุว่า เริ่มสิมีปลายปลายเดือนก็สิมีหมอกลงจัดนะครับพี่น้อง ในบ่สนั้นเขาก็ต้องรักษาครับ ป้องกัน พวกราสนิมครับ ราสนิมเข้าตอนใดเดี๋ยวเสียพี่น้องเบิง ราสนิมเข้าตอนใดเขาก็ต้องป้องกันครับถ้ามันใบ เป็นแบบนี้ครับเขาเอิ้นใบอ่อน ใบเป็นรูปดาบนี่ฉีดป้องกันครับใบใบอ่อนออกมาก็ฉีดอีกรอบครับ เดือนหนึ่งประมาณสองครั้ง ถึงสามครั้งครับ พวกราสนิม พวกราทั่วไปเนี่ยครับราแอทแทก ราโรคเน่าโคนเน่านี่แล้วมันก็ใส่น้ำกันได้อยู่ครับพี่น้องว่าแต่เข้าฉีด อย่างหน่อยก็ต้องเดือนหนึ่งสามครั้งครับพี่น้อง บ่แม่นว่ามันเข้าแล้วจะมาฉีดกับบ่อยู่ครับ พวกราสนิมนี่ราน้ำค้างหรือหรือไรแดงสิมันเข้าแล้วเข้ามาฉีดกับบ่อยู่เลยครับพี่น้อง เราต้องป้องกันม่วนที่บ่ได้เข้าครับ นี่ครับมันได้เข้าใบเตอๆใบเขาเอิ่นว่า ใบละลา ใบแบบนี้แล้วก็คือบ่ทันแหละครับ เข่ากับป้องกันม่อนที่มันบ่ได้เข่าครับสีดเลยครับนี่ ลักษณะแบบนี้ สีดนี่แหละครับใบมันเข่าจะจัดเข่าหนักๆนี่ ตัวนี้ผู้ลงคนก็สิว่าไปสีดกันเสียล่าบ่แม่นนะครับนี่ แต่ว่า เขาก็ใส่กันเสียล่าน้ำกันครับ เพราะว่าตัวนี้ล่าตัวนี้มันเป็นไรแดง นี่ลักษณะแบบนี้ไรแดงครับสีดไรแดงแล้วก็ ถ้ามีใบอ่อนออกมาสิก็สีดป้องกันเชื้อราครับล่าล่าสนิม นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเสียเบิ้งล่าสนิมเด้อครับพี่น้อง พี่น้องสิสังเกตเด้อใบมันสิเป็นจุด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 ดอก สีคือสนิมนี่แหละออกแดงแดงเอิ้นล่าสนิม เป็นจุดเป็นจุดในใบถ้าเขาหลายๆก็ ต่อไปกับใบโลนครับพี่น้องสลัดใบก่อนก่อนอายุนะ นี่แหละ ล่าสนิมพวกล่าสนิมพวกล่าน้ำค้างก็มีหลายตัวครับพี่น้อง ออดวัดฟอสอีฟิลก็ได้ครับฟอสอีซิล เนี่ย ใส่ได้คือกันครับ ใส่ ใส่ให้มันถูกจังหวะ ให้มันถูกช่วงรักษาให้ท่านถ้ามันเข่าแล้วไปฉีดกับว่าท่านครับพี่น้อง เขาต้องฉีดก่อนมันฉีดเข่าพวก ราสนิมราน้ำค้างยังหน่อยครับ ช่วงนี้ฉีดไปเลยครับไม่ต้องรอเลยครับ คือมันมีน้ำหมอกมีน้ำค้างคู่มือฉีดเลยครับอย่ารอครับ ฉีดได้อย่างหน่อยเดือนหนึ่งสามครั้งผสมกับพวกยานี่แหละครับพี่น้อง มีปัญหาต่อมานี่ครับพี่น้อง ไรแดงเขา ก็มีปัญหาครับราสนิมเขาก็มีปัญหานี่แหละ ถ้าราสนิมราน้ำค้างเขาก็สิช่วงนี้แหละครับใบประมาณนี้ถ้าแก่แล้วก็ เขาแล้วก็ ใบก็สิบ่งามบ่สมบูรณ์บ่เขียวเข้มละเอาง่ายๆครับพี่น้อง ทุเรียนแปลงนี่เพิ่นปลูก จักสิว่าแปดคูณเจ็ดหรือว่าแปดคูณแปดเลยครับพี่น้องเพิ่น เพิ่นปลูกน้ำร่องบักเขียบนะครับบ่ได้วัดแบบ ที่แหลกใหม่ๆนะครับบ่ได้ปลูก ปลูกน้ำร่องบักเขียบ ว่างที่อีแล้วก็ปลูกนะครับ บ่ได้ตั้งแถวเพราะว่าที่แรกเป็นสวนน้อยนาก่อนแล้วก็มาปลูกทุเรียนซับระหว่างกลาง มันป่านถ้าทุเรียนใหญ่ ก็จังมาเอาน้อยนาออกครับนี่ล่ะ แปลงนี้ครับ บ่สิร้อยกว่าต้นบ่ครับพี่น้อง รวมเบิด สวนก็ติดกันครับสวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่นะพี่น้อง ตัวนี้มันแต่งกิ่งนะครับกองอยู่นี่ แต่งกิ่งยังแต่งบ้านแล้วอยู่ด้วยครับพี่น้องนี่ เพราะว่าแต่งกิ่งแต่งแขนงนี่ เขาแต่งได้อยู่ตลอดอยู่ครับพี่น้อง แต่งได้ต่อเนื่องอยู่ ตามยอดก็ได้ตามรอบก็ได้ ผู้ลงคนบ่มีเวลาก็บ่ต้องตามรอบหรอกครับ ถือกันไกลย่างกับสวนกันหนีไปเลยครับถ้าตัวใดมัน กิ่งตกกิ่งหยังก็แต่งไปโหลดครับพี่น้องนี่ มื้อนี้เทคนิคดีๆก็เอามาฝากพี่น้องเกี่ยวกับ ราสนิมราน้ำค้าง ไรแดงเด้อครับพี่น้อง ว่า เพียจักจั่นอยู่นี่นี่สั่งเพิ่นฉีดตามรอบ คุ้มได้อยู่ครับ อาจสิคนงานเพิ่นลืมนะครับพี่น้องเบิ่งแล้วอาจสิลืมตัวไรแดงนี่ครับพี่น้อง อาจสิลืมตัวไรแดง เพราะว่า ไรไรแดงกับราสนิมนี่เพิ่นลืมรอบก่อนครับพี่น้อง คนงานเพิ่นจ้างมาฉีดนะครับลืม ลืมผสม บางครั้ง การที่จ้างคนงานมาฉีดกับบ่เป็นหยังครับแต่ว่า เวลาผสมยาเฮากับเบิ่งแน่ครับพี่น้องสำหรับผู้จ้างมาฉีดนะครับพี่น้อง เบิ่งว่าสมครบบ่ ฉีดเปียกบ่ปัญหามันอยู่หม้องนี้ครับ ฉีดยานี่สิบ่คือฉีดฮอร์โมนครับพี่น้องฉีดให้ คือพ่นเลยครับพ่นให้รอบส่งพุ่มเลยครับรอบคู่ใบเลยให้เปียกปัดการพ่นยาเลยครับพี่น้อง อืม พ่นยานี่บ่สิบ่คือพ่นฮอร์โมน ใบใดบ่เปียกบ่ผ่านครับต้องให้ฉีดแต่ก็พังใส่ให้มันเปียกเบิดคู่ใบครับว่าซั่น บางทีไล่ไล่แดงไปลบอยู่ใบที่บ่ถือยานั่นแหละครับพี่น้องมันก็กินต่อ ปัญหามัน ทีนี้เนี่ยก็ใช้ควบคุมไข่ไปนำครับพี่น้อง ให้ดีที่สุด ควบคุมไข่ กันไข่เบาะไข่ฟอนะครับบ่ไข่บ่สมบูรณ์นี่ล่ะ พวกนี้ซีดนี่ต้องควบคุมไข่ตลอดครับ ให้ดีที่สุดครับ มันเป็นบางทีถือตัวตายแต่ว่าไข่มันเบาะออกมามันก็ขยายครับ ก็อยู่สวนก็ใส่ ควบคุมไข่ตลอดครับพี่น้องมันก็มีหลายตัวอยู่ครับพี่น้องพี่น้องหาซื้อ หาซื้อเอาพวกควบคุมไข่ พวกไรแดง พวกเพียจักจั่น เพียไฟนะครับพี่น้องใส่ม้วนนี่นะครับสลับกันไปครับ ยามันก็มีหลายยี่ห้อครับแล้วแต่ยี่ห้อแพงยี่ห้อถือ แต่ว่าเฮาสีถือช่วงมันก็ยี่ห้อยังก็โอเคอยู่ครับ ถ้าเฮาสีถือเวลา ถือช่วงเขารักษาได้ มันก็โอเค ถ้าใบมันเขียวๆแบบนี้แสดงว่าไรแดงมันเข่าครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งใบมันเขียวเข้มนี่ ไรแดงบนเข่า เกษตรทฤษฎีใหม่ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งสำหรับหนาวนี่ครับ หนาวสิมาล่มมาเนี่ยครับป้องกันให้ได้ที่สุดเลยครับคือไรแดงครับ ราน้ำค้างราสนิมครับปัญหาต่อมาครับสำหรับเบิดฝนแล้วนี่ป้องกันเลยครับฉีดทุกครั้งที่ ทุเรียนออกใบอ่อนครับพี่น้อง ไรแดงราสนิมราน้ำค้างครับ โรคแอทแทกใบติดนะครับต่อไปครับ บางทีก็ แดดจัดก็สิเป็นสั้นเบิดน้ำนะ มันร้อนครับอากาศมันร้อนแห้ง แดดช่วงนี้มันแดดจัดได้ครับแดดหน้าหนาวครับครับ เกษตรทฤษฎีใหม่กะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งสำหรับ ทุเรียนบ่แม่นว่าทุเรียนใหญ่ทุเรียนน้อยครับป้องกันได้เบิดครับ อืมทุเรียนน้อยก็แห้งเป็นแห้งหนักครับเพราะว่าใบเพิ่นมีหน่อย ทุเรียนใหญ่ก็ยังว่ามีใบหลายอยู่ปรุงอาหารครับสำหรับทุเรียนน้อยนี่ ถ้าราสนิม ราน้ำค้างเขาหรือไรแดงเขานี่จบเลยเด้อครับ ยอดเป็นก้านธูปเลยล่ะเพราะว่ามันบ่มีใบไปปรุงอาหารครับพี่น้อง ใบที่ปรุงอาหารก็ เป็นซาซา กับปรุงอาหารบ่ได้ บ่ได้สมบูรณ์เต็มที่ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ขอจบไปส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ